โครงการเสริมพลังผู้นำชุมชนผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาด จะเป็นโครงการที่ให้ความรู้ในเชิงวิชาการ และความสามารถของพลังงานสะอาด ไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานชีวมวล และต่อยอดด้วยการนำพลังงานสะอาดเหล่านี้ลงสู่ชุมชน ด้วยการสร้างผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานสะอาดที่เป็นตัวแทนจากท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนของเทศบาล อบต และอบจ 5 พื้นที่ทั่วประเทศไทย เพื่อที่ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานสะอาดเหล่านี้ จะนำความรู้ไปถ่ายทอดสู่ชุมชนของตนเอง และทำให้พลังงานสะอาดสามารถใช้ประโยชน์สูงสุดในพื้นที่ และเป็นพลังงานสะอาดที่ยั่งยืนต่อไปในอนาคต โครงการเสริมพลังผู้นำชุมชนผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดเป็นนโยบายของกระทรวงพลังงาน ที่หวังส่งเสริมให้เกิดการใช้พลังงานสะอาดจากท้องถิ่น เพื่อให้ชุมชนนั้นมีพลังงานที่สะอาดใช้อย่างยั่งยืน
เราจะอบรมให้กับตัวแทนนะครับจากชุมชน จากอบตอบทพื้นที่นะครับให้ความรู้ทั้งด้านทฤษฎีและปฏิบัตินะครับเพื่อเขาได้นำความรู้นี้กลับไปขยายผลในชุมชนได้อย่างแท้จริงนะครับ
นายเฉลิมพงษ์รังสิวัฒนศักดิ์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเขตธัญบุรีตัวแทนของผู้นำชุมชนยอมรับว่า การอบรมในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนอย่างแน่นอน อีกทั้งยังเป็นการจุดประกายความคิดให้กับผู้นำชุมชนที่จะประยุกต์ใช้พลังงานสะอาด ทดแทนพลังงานไฟฟ้าที่มีอยู่ในปัจจุบัน
ผมก็หวังว่าจะมีการ cooperation กันระหว่างมหาลัยกับท้องถิ่นนะครับที่จะ ทำงานร่วมกันนะครับศึกษาแลกเปลี่ยนนะครับข้อมูลในเรื่องของการลงพื้นที่ของบุคลากรที่มาอบรมในวันนี้ เพื่อที่จะนำนวัตกรรมหรือ know how นะครับ knowledge ของมหาวิทยาลัยเนี่ยนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองในแต่ละท้องที่นะครับ
แสงโซลาร์เซลล์เนี่ยนะฮะมันเป็นอะไรที่หาหยิบง่ายนะเราก็ต้องหาวิธีการใช้โดยการติดตั้งแสงโซลาร์เซลล์ซึ่งต่อไปถ้าทำอย่างนี้ทั้งชุมชนเนี่ยนะฮะคิดว่าเกษตรกรในชุมชนตำบลบึงน้ำรักเนี่ยก็จะมีฐานะที่ดีขึ้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ
ได้ความรู้ที่จะนำไปต่อยอดกับชุมชนค่ะ ก็จะเป็นการลดต้นทุนและก็ค่าใช้จ่ายให้กับชุมชนเป็นประโยชน์ค่ะ เป็นประโยชน์มากค่ะ
ถ้าหากว่าเรามาศึกษาอย่างจริงจังและนำไปใช้ได้อย่างจริง ผมเชื่อว่าเราสามารถลดภาวะโลกร้อน แล้วก็ลดมลภาวะในอากาศได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับ
โครงการเสริมพลังผู้นำชุมชนผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาด มีความคาดหวังว่าผู้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ จะได้แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ซึ่งกันและกันเกี่ยวกับพลังงานสะอาด และจะสามารถนำความรู้นี้ไปพัฒนาต่อยอดให้เกิดประโยชน์สูงสุดในชุมชน และเป็นแบบอย่างเพื่อสามารถขยายผลไปสู่ชุมชนอื่น ๆ ทั่วประเทศ